ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็จารแหวงออนทัวร์ก็พามา ชมท้องทุ่งครับนะบ้าน เจ้าพญาควายครับมีโชคนะ อ่าที่บ้านโนนอุดมนะครับอำเภอสีชมพูครับอ่าจังหวัดขอนแก่น แล้วก็มาชมบรรยากาศนะครับนะ ของท้องทุ่งไรนานะครับนะ แล้วก็มาเยี่ยมเยียนมาชมเจ้า มีโชคกับเจ้าบัวขาวครับวันนี้ เป็นอยู่เช่นไรครับวันนี้นะเราก็เข้าไปดูกันเนาะวันนี้ เราชมกันครับผม ครับวันนี้ก็ สวนไผ่ครับมีโชคนี่ก็บัวขาวนะครับเดินไปเนี่ย อ๋อบัวขาวครับบัวขาว อ่าสาวคูครับสาวคูน้อย อ๋อสวัสดีสาวคูน้อยโอ้โหเข้ามาทักทายแล้วโอ้โห อ่า อ่าตอนนี้ครับหมูกี้ครับนะอ่าสาคูน้อยน่าจะเป็นโถขาวอ่ะดำดำอ่า ส่วนตัวนี้เจ้าอะไรครับเจ้าแหลมบอก
แหลม
อ๋อนี่แหลมครับตัวดำนี่แหลมนะนะสาคูครับสาคูน้อยตัวขาวๆอ่ะดำดำ อืม อ่าดีแหลม ยังไง อ๋อ อ่าสวัสดีมีโชคว่าไง โอ้โตขึ้นมากแกน่ะ โอ้โตขึ้นมากก็มีโชคไป โอ้ นะครับมีโชคตัวจริงเสียงจริง เออผมมีโชคครับเจ๊ เออ โอ้กับแม่พอดีนะ ช่วงนี้คงไม่ได้ไปกินหญ้าน้ำทุ่งนาบ่น้องเอ๋ย
ปลูกข้าวแล้ว
โอ้ก็เลยต้องมากินที่บ้านเนาะ เอาหญ้ามากินที่บ้านนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันมี พืชสวนอะไรครับแล้วนาเขาไถเขาหว่านนะเรียบร้อยครับช่วงนี้เนาะ อ่าทำให้จะมีโชคเขาควานิด ไปไม่ได้อ้าวมันมาหยอกคนมันจะมันจะดูดคนแล้วเนี่ยอ่า เดี๋ยวโน่นคู่ปรับเจ้าอ่ะ อ่า นิต้าคู่ปรับมาแล้วคู่ปรับ อ่ามันจะมาเล่นแล้วนั่นน่ะ มันอยากเล่นแล้วมันอยากชนแล้วโอ้ชนไม่ได้ถือกล้องอยู่มีโชคโอ้ยนู่นคู่ปรับเจ้าอยู่นู่น อ่าคู่ปรับเจ้าอยู่นู่นมิเตอร์นู่น เออ อ่า โอ้ดูนะครับเต็มๆครับวันนี้ตัวโตมากเลยอือมันจะสูงกว่าเจ้าแล้วนะเอ๋ย อ่านิดเดียวนิดเดียวเก็บละเก็บละอ่า
ไล่ผี
อ่ามายิ้มยิ้มให้กล้องหน่อยแล้ว
ได้บอกว่าบ่มีไฟเฮา
อ่าชนมาแล้วชนหลังไปแล้วเว้ย
ไปแป๊บนึงนะ
อ้าว อ้าว โอ้ท่านผู้ชมเห็นละนี่ไงนี่ไง เมื่อกี้นี้ผ่านไปแวบๆนี่ไงนี่ไง โอ้ยมันอยู่ตรงนี้เอง โอ้บ้านเจ้ามีโชคไม่แอบอยู่กับรถสิบล้อหกล้อกันนี่เองเนี่ยนะอ่าก็ผ่านไปแล้วนะครับนะงวดเมื่อกี้นี้ เรียบร้อย
โดโดลันโด
ถ่ายรถครับหกล้อเลยโอ้มันเต็มเลย
โด
มีโชคให้โชคเราบ่นะเจ้านี่ให้โชคตลอดเลยเจ้าเนี่ย
พี่ รู้แล้ว โด
อ่าวันนี้นี่มีโชคนี่อยากเล่นกับผมมากเลยวันนี้เนาะไม่รู้เป็นไงเนี่ยฮะ อ่ามันจะมาเล่นกับผมนะเพราะว่าเจ้าวิกเตอร์รู้สึกจะทำการบ้านอยู่มั้งก็เลยไม่ได้มาเล่นกับ มีโชคนะมีโชคก็เลยเล่นเลย อืมคิดฮอดคิดถึงนะอ่านี่ไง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 เล็บมันน่ะเล็บมันน่ะโอ้โห
เล็บแหลมมากเลย
อ่าเล็บแหลมด้วยขาวๆด้วยเนาะมันเกลียแก้วเลย อ๋อต้องจับอาบน้ำมั่งถึงเห็นเจ้านี่ อ๋อ อ่า
มีโชคเล่นตม
อ่ามีโชคครับสวยงามเงินล้านนะ อ่าโตขึ้นในได้หลายด้านนะเจ้าเด้อ <laughs> ครับด้านนี้ก็ อีกฝูงหนึ่งนะครับฝูงของตา เมื่อกี้ฝูงของไอ้ของปีเตอร์ของน้องเอ๋ยไป ตอนนี้ของตาครับนี่แล้วก็เจ้าบัวขาวจะอยู่ตรงกลุ่มนี้แหละนะ บัวขาวอ่ะเมื่อกี้มาก็ กินหญ้ากับมีโชคนะครับทั้งวันนะครับเพิ่งแยกกันครับตอนผมมานี่เอง อืมผมมามันก็แยกกัน อ่า ครับสวัสดีครับตา โอ้เห็นอย่างก็ ต่อเตะ <laughs> ต่อเติมที่อยู่ อ่าไหนไอ้บัวขาวเห็นตะก้นมัน บัวขาวกับอะไร หนูน้อยบ่ โอ้ยมันตั้งใจกินมากเลย <laughs> ดูดูหันหน้าหันตากินอย่างดีแล้วท่านผู้ชม อ่าตอนนี้กินยอดไผ่แล้วป่ะเนี่ยยอดไผ่ก็กินเนาะอ่า ตอนนี้กำลังจะกินยอดไผ่ท่านผู้ชมนะ โอ้ กำลังกินยอดไผ่ เอาเจ้าจะไปแย่งเขากินบ่เหรอ <laughs> ไปป้อนมันบอกไปป้อนบัวขาวไป
ตอนนี้มันดุไม่กล้าป้อน
อืมไอ้บัวขาวมันดุบ่
ไม่ไอ้นี่
อ๋อตัวใหญ่บ่ อ่านะกินกอไผ่ครับตอนนี้
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
อ๋อ
เดี๋ยว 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 no
อืมอันนั้นก็น้องสโนน้อยสโนน้อยนะสโนน้อย
เอ็นซี
ไหนไหนไหนแม่บัวขาวคนไหนเนี่ยตัวไหนอ่ะ
ตัวนู้น
โอ้ตรงนู้นบอกโอ้แม่บัวขาวตรงนู้น
ไม่ใครชอบย่าเลย ตกตก ใช่
ครับนี่ก็แม่บัวขาวนะเนี่ยตัวมีนมนี่ อ่าแต่บัวขาวก็มันไปกินอยู่โน่นไปกินต้นไผ่อยู่โน่น <laughs> พอไม่ห่วงแม่ไม่เรียกแม่ไปกินเลยเว้ย
สวัสดี
อ้าวไอ้ตาปีเตอร์โอ้โหมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ้าวเจ้าไม่ได้หวัดดีนะ เห็นกันตั้งโดนละ <laughs> ได้หลายคลิปแล้วเจ้ายังไม่ได้หวัดดีเลยแล้วโอ้หวัดดีท่านผู้ชมนะครับน้องเอ๋ยกับปีเตอร์ ส่วนในเจ้ามีโชคหวัดดีแล้วนี่ จนเลอะมือมาแล้วหวัดดีจนเลอะมือมาแล้ว <laughs> อ่ามาถ่ายเราเหมือนกันแล้วเว้ย
พี่พุทธ
อ้าวไอ้เจ้าจะถ่ายวะเนี่ย อ๋อช่องใครช่องไหนช่องไหนมีช่องกันเหรอ ฮะเอ๋ยช่องไหนช่องไหน เอาละถือกล้องก็ไม่อยู่แล้วจะสั่นไปสั่นมาแล้ววะเนี่ย
โอ้ยบอกแม่เลย
ท่านผู้ชมเราเวียนหัวมาแล้วมั้ง <laughs> อ่าน้องเอ๋ยมีช่องมีเฟซแล้วมั้งมีช่องมั้งเนี่ยเฟซบ่ อ๋อเราจะเป็นเฟซมั้งหรือเป็น TikTok ไม่รู้นะ TikTok ระวังจะติ๊งตองนะจ๊ะ <laughs> ครับเจ้าแหลมนะครับส่วนเจ้าสาคูโอ้ยอยู่กับบัวขาวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเจ้าบัวขาวก่อนครับสาคูกำลังหยอกกันอยู่นะ ไป
ดูสิ
อ่านี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงมันกำลังเล่นกำลังกินอยู่กับไอ้บัวขาวอยู่เนี่ย อ่าอ่ะ ไปแล้วครับสาคูไปแล้วแน่ตัวนี้ก็สโนน้อยมาไงมาดิ เออสโนน้อย เออสโนน้อยเรียนงามครับ บัวขาว บัวขาวไอ้บัวขาว อ้าว อ้าวมันมีมีบอลด้วยมันจะเล่นบอลนั่นบอล <laughs> อ้าวจะเล่นบอลแล้วจะเล่นบอลละ อ้าวตอนนี้บัวขาวกับสโนน้อยกำลังจะเล่นบอลนะผู้ชมแหมมันเตะบอลเป็นเลยเว้ย อ่า ปีเตอร์ไปเตะเด้กับบัวขาวอ่ะ จะไปบอลมาดิ
บัวขาว
เออ <laughs> บอลมาเตะกันไว้วันนี้ อ้าวมันจะเตะกันได้ไหม อ้าวเอากำลังดมแล้วกำลังดม อ๋อไม่สนใจแล้วครับดมอย่างเดียว อ่าละอ่าละเตะบอลก็เป็นด้วยวันนี้เอาเตะบอลแล้วบัวขาวแล้ว อ๋อไม่เตะไว้ โอ้ดูข้างๆมาเริ่มโตขึ้นเนาะดูสิผิวเริ่มเรียบเริ่มเรียบแล้ว เฮ้ย บัวขาวเจ้ากำลังเรียบเลยนั่นน่ะผิวเรียบมาเลย อ่ามันยิ่งโตยิ่งผิวยิ่งเรียบนะดูดูเนาะอืม เอาละสนใจแล้วมันตามไปแล้วตามวีเตอร์ไปแล้วป่ะเนี่ยเอาละตามไปแล้วสองตัวนั้นจะไปเล่นบอลกันแล้วป่ะเนี่ยเอาเล่นบอลเล่นบอล เล่นบอลมันสนใจลูกบอลเหมือนกันเว้ย <laughs> ปั่นป่วนเลยกินไม่เป็นสุขเลยได้เห็นลูกบอล อ่า อ่าตอนนี้ก็เดินไปหากันแล้วครับบัวขาวกับมีโชคครับเดินไปกินหญ้าด้วยกันแล้วปะเนี่ย อืม อ่า ตอนมาถึงก็กินหญ้าด้วยกันแหละ แล้วก็แยกกันนะตอนนี้ก็มากินหญ้าด้วยกันใหม่แล้ววันนี้นี่ นะครับ บัวขาวกับมีโชคมากินหญ้าด้วยกันแล้ววันนี้ มาไงมาไงโอ้ยก็กินด้วยจะจะเดินมาหาฉันทำไมไม่ไปกินดีๆ เอาละครับ <laughs> มันมาเล่นด้วยแล้ววันนี้เอามาด้วยกันสองตัวเลย มีโชคพาบุกแล้วครับตอนนี้บัวขาวก็บุกมาด้วยครับโอ้โหโอ้โห มันมาดันเล่นแล้วมันจะมาหยอกเราแล้ววันนี้ อ่า ผิวเรียบผิวสวย นะบัวขาวยังไง โอ้ยมือเจ้าจะอะไรมือเจ้าสองตัวหนึ่งใช่ไหมนี่ไม่ได้มั้งทั้งสองอ่ะสองตัวสู้ไหวแล้วไปละไปละ <laughs> อ่ามันมาหยอกแล้วดันหัวแล้วเอ้ยดันละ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  โอ้ยเอ้ยเอ้ยดันสู้กันแล้วเราเอา เอาใส่วิเตอร์มันจะตัวเล็กไปมั้งมันเลยมาหา เรานี่ทำอ่ะ อืมดันสู้กับ ไอ้มีโชคแล้วบ้าเนี่ย อ่าถือว่ามันมาหยอกนะนานๆทีมันคงจะเห็นบ่อยแล้วมันชินแล้วมันคุ้นแล้วมาหยอกเรา
มีการเอาอีก ไป เยอะช้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
ให้กับช่องลุงแหวนออนทัวร์ด้วยนะคะ
ลุงแหวนออนทัวร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย